คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นอีกครั้งนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาตามล่านะครับเกมมาใหม่ค่าย PP นะครับมาดูกันนะครับเกมนี้เล่นครั้งที่2นะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าคล้ายๆแบบเทพเจ้าทรอนั่นแหละแต่ว่าอันนี้เขาเรียกอะไรนะ ซุดเหรอเอ้ยไม่ใช่ แอดลืมนะครับขออภัยด้วยแล้วกันนะครับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับผมก็ Forge of Olympus นะครับผมนี่วันนั้นเกือบได้คูณ100แต่ได้ไปแค่คูณ70กว่านะครับรอบที่ เกมแรกหรือเปล่าเนาะที่เราเล่นกันไป ไม่ต้องดูอะไรกันเยอะนะครับ ซื้อไปเลย โห เอ้ย เวล5เอ้าซื้อไปเลย 1,000 วัด ไปดี <laughs> ดูดิว่าจะได้สักเท่าไหร่เชียว ต้อง8ตัวขึ้นไปนะครับ แต่ทำไมไม่มีคูณไม่มีเสกอะไรเลยโอ้โหดูดิเสียดาย จบแล้วแบบนี้จบแล้ว เฮ้ยคอนไม่ทำงานทุกคน โอ้ถ้ารอบนี้มีคูณนะรู้เรื่องอ่ะ100 กว่านะครับ ไม่มีคูณ เฮ้ยแล้วให้เราซื้อมาทำไมครับเนี่ย โอ้ตายแล้ว โอ้ที่อย่างนี้มีคูณ เรียบร้อยนะครับผม เรียบร้อยครับผม ซื้อ เวล1นี่แหละมา หมดกันนะ อุ้ยได้ scatter กี่ตัวครับเนี่ยรางวัลเซ็นไปที่200นะครับทุกคน20 free spin นะครับทำไมเราไม่ได้แบบนี้บ้างเนี่ย bet น้อยๆนะได้อย่างนี้อีก แต่หากว่ามันก็มีโอกาสคูณเยอะๆได้เหมือนกันหมดนะครับถึงจะเป็น bet น้อยนะครับทุกคน เผื่อจะได้เยอะกว่าด้วย ต้องให้ใช้ค้อนทุบอะไม่งั้นไม่มาให้นะครับตัวคูณเรา ค้อนทุบที ทุบโอ้โหคูณ2ต่ำสุดเลย แม่ค้อนมันหนักหรือเปล่าไม่ค่อยจะยกสักเท่าไหร่ เอ้ย scatter มาอีกแล้วทุกคนดอกนี้ได้ไปอีกนะครับรางวัล เอ้ยไม่ใช่ ได้ไปอีก5 free spin นะครับขออภัยนะครับผู้โหยพูดผิดจะมาอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวมาอีกหรือเปล่า เอาแล้วไง เอาแล้วไง มาอีกครับผม แสดงว่าตอนนี้ก็ scatter มานะครับแต่ว่าหน้าลายไม่มาให้แอดนะครับผมโอ้โห แบบนี้ก็ไม่เอานะฮะอยากได้หน้าลายที่มันเฟี้ยวๆแบบ ดูแบบเยอะๆดีกว่านะครับทุกคนรอบนี้คูณ12นะครับ ทำไมตอนที่ได้100กว่าไม่คูณให้หน่อย โอ้ยรอบนี้คูณ15ด้วยทุกคน เอาเรื่อง จัดไปที่ครับรางวัลเซ็นไปที่457นะครับผม เกือบเท่าทุนได้เลยนะเนี่ยขนาดเบ็ด2นะครับ ต้องอยู่ที่เนี่ย เสกคูณจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ด้วยนะเกมเนี้ย โอเคกลับมาเป็นมีอยู่800นะครับ30 free game นะครับเดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยดีกว่าเนาะ งั้นเอา bet 2นะครับเลเวล เลเวลเอ้ยไม่เอาเอา bet 3ดีกว่า อุ้ย อุ้ยกดผิด bet 3 600นี่แล้วกันเอาคูณ2มาเลยไอเวล2ไปเลยนะครับ20 free game ก่อนเข้าได้แล้วครับ300นะครับผม คูณ15มาแล้วจ้าโอ้โห ไม่มีหน้าลายดิ แหวนมา สวย ไอ้อะไรนะเม็ดชมพูนี่ต้องมาแล้วแหละสวยครับ scatter ไม่มาให้หน่อยเนาะ โอ้โหสวยงามนี่ทุกคนแบบนี้ มีต่อไหมเนี่ยโอ้โหน่ามีต่อซะหน่อยเนาะ450อีกแล้วนะครับทุกคนคูณไปที่15นะครับ450จ้า ได้กำไรนะครับทุกคนไม่ขาดทุนเฉย เนี่ยมันต้องให้เสกตรงจังหวะนะครับเสกคูณอะ เอา scatter ว่าไง อีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับจะได้5 free game เนาะ วิไหลยาวเฉยเลยโอ้โหเต็มหน้าไปดิ scatter ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ยโอ้โหไม่มาว่ะโคตรเหนียว เอาอีกรอบนึงรอบนี้ว่าไง เอ้ยรอบนี้ได้ครับผม <laughs> โอ้ลุ้นจนได้นะครับบวกไปอีก5รอบนะครับทุกคนเล่นกันไปยาวๆในเกมนี้ใครได้กี่รอบมากสุดเท่าไหร่กันบ้างนะครับ โอ้เสก15บ่อยมากเลยอะตอนนี้คูณอะ เสกเท่าไหร่โอ้48เลยครับรอบนี้ แต่ไม่มีหน้าลายหรือเปล่าเอ่ย จริงด้วยนะครับ จะซ้อนอีกไหมเนี่ย รู้สึกว่าแอดได้เท่าไหร่ละ30รอบเนาะ คูณ15 18บ่อยจัดเลยอะโอ้รอบนี้ไม่มาคูณล่ะ นี่อะรอบนี้ไม่คูณล่ะ นี่คูณจริงอุ้ยคูณเลย ทุกคน คูณสูงสุดมาจนได้ครับผม เอาเรื่องรางวัลเซนนะครับผม 2,250 เฮ้ยมาไงอะเอ้า ดูดิซ้อนนี่ครับทุกคนยังไม่จบแค่นี้นะครับซ้อน4นะครับผมซ้อน3ตำรวจจับแต่ซ้อน5ไปเลยเอาแล้วเครื่องบั๊กแล้ว บอกเลยว่าสุดจัดนะครับ โอ้โหอ๋อแต่ว่ามันไม่เพิ่มมันยังไงมันก็ได้แค่5นะครับทุกคน ไอเราก็หลงดีใจแหมเฮ้ย scatter มา5ตัวคิดดู ซ้อนเฉยอ่ะ อ๋อเสกอีกไหมล่ะ เสกอีกไหมล่ะ49ครับ พอเลยเลิกเลยนะครับผม <laughs> เสกสวยๆสักรอบไป เร็ว ทำงานหน่อยเร็ว สวยๆนะโอ้โหคูณ15ก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย แม่คูณ100มาจนได้นะครับทุกคนก็สูงสุดแล้วนะครับ30 free spin นะครับ 3,253 นะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับไปก่อนดีกว่านะครับแบบนี้นะครับก็ตามที่เห็นเลยนะครับรอบนี้กลับมาเอา คืนสำเร็จนะครับผม โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งดำให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันเกมหน้าเกมนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับกำไรไปเน้นๆนะทุกคนบายครับ